ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆคลิปนี้มาดู เด่นบนล่างนั่นเพื่อนนะ เด่นบนล่าง เพื่อนไปเปรียบเทียบใส่กับเลขบนเลขล่างอีกทีนึงนะเพื่อนนะตัวที่เพื่อนชอบมันมีอยู่กลุ่มนี้ไหม คลิปนี้ผมจะให้ดู2สูตรนั่นเพื่อนนะเดินยาวๆเดินยาว เดินยาวเกือบ อีกไม่กี่งวดก็ถึง100งวดนั้นเพื่อนนะ อีกไม่กี่งวดอันนี้ก็เดินมา92งวดที่ผ่านมา ติดทุกงวดนั้นเพื่อนนะบนล่างต้องติดเลขกลุ่มนี้นั้นเพื่อนนะ ใน92งวด อีกสูตรหนึ่ง ก็เดินยาว พอๆกันต่างกันงวดเดียวนั้นเพื่อนนะ92 93งวดนี้เป็นงวด94 94กับ93นั่นเพื่อนนะ เดินยาว ไปเปรียบเทียบใส่เลขบนเลขล่างที่เราจะลงทุนทั้งบนทั้งล่าง ผมคิดว่าสูตร2สูตรนี้จะตั้งชื่อสูตรว่า ได้ทั้งบนทั้งล่างนั้นเพื่อนนะ บนก็ได้ ล่างก็ได้ มาหมดทุกงวดมาทุกงวด90กว่างวดนี่ก็ เพื่อนก็คิดดูปีหนึ่ง 24 24 48 2 ปี ลองคูณดูเพื่อนว่าจะเดินมากี่ปี อันนี้ผมเขียนเองกับมือนั่นเพื่อนนะ ถ้าไปเอาคอมทำแล้วที่นี่มาเพื่อนดูแค่งวดสุดท้ายนี่ มันไม่เชื่อนั่นเพื่อนนะ อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็น แนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสูตรนี้ งวดที่72มานั้นเพื่อนนะ งวดที่72แล้วผมจะขยายให้ดูทั้งหมดเพราะว่าดู2สูตรมันเวลาจะไม่พอ ขยายดูสูตรเราไปดูอีกสูตรหนึ่ง ปรับเยอะไปบ้างไม่รู้เดี๋ยวค่อยดู ฝั่งนี้ก็ติด ทดไปหน่อยนึง สุดหน้ากระดาษ2รอบนั้นเพื่อนนะกระดาษ A4 สมุดเล่มใหญ่เรานี่สุดไป2รอบรอบที่3ลงมาอีกรอบหนึ่งแล้ว อันนี้แถวสุดท้ายนั้นเพื่อนนะ แถวสุดท้าย แบบใหญ่ไป นี่ งวดที่72นั้นเพื่อนนะงวดที่72ดูงวดที่72นั้นเพื่อนนะ72เข้าเลข6เข้า6หลังจาก101แล้วนั้นเพื่อนนะ งวดนี้ งวด101ต้อง606 606อันนี้เข้าไปอยู่กรุงเทพแล้วเนี่ยเพื่อนหลังจาก101แล้ว606 101 94เลขล่าง อันนี้กลับไปอยู่กรุงเทพปัจจุบันแล้ว แล้วมางวดนี้ ออก6อีกกันเพื่อนนี่ได้เลขบน เลขบน2งวดมาเลข6อันนี้ก็ได้เลข6เลขล่างอีก บนล่างนั้นเพื่อนนะบนล่างนะเด่นบนล่างมา 100% นั้นเพื่อนนะ มาราธอนบนล่างเลยนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะให้ค่อยเลื่อนไปนั้นเพื่อนนะ เข้าบนเข้าล่างนั้นเพื่อนนะ4 4ได้บน4 2ตำแหน่ง ได้ล่างตำแหน่งหนึ่งได้บนตำแหน่งหนึ่งได้ล่างตำแหน่งหนึ่งได้บน2ตำแหน่งได้ล่าง1ตำแหน่ง ได้บน2ตำแหน่งล่างไม่ได้ได้บน2ตำแหน่งล่างไม่ได้ ได้ล่างอย่างเดียวอันนี้คือเด่นบนล่างนั้นเพื่อนนะได้2ได้2ไม่มี7มี9มาได้1ได้1ล่างอย่างเดียว ได้7ได้0บนล่าง ได้9ได้5บนล่างได้6 6ตัวเดียวนั้นเพื่อนนะได้6ตัวเดียว ได้6ตัวเดียว ได้7ตัวเดียว ได้2ได้5บนล่าง ได้8ได้6บนล่าง ได้9ได้7บนล่าง ได้5ได้6บนอย่างเดียว บนอย่างเดียว ได้3ได้6บนล่างได้4ได้9ได้1บนล่าง งวดที่ผ่านมา ได้3ได้2บนล่างได้หลักร้อยหลักหน่วยไม่มีบน อ่ะมาดูงวดนี้ งวดที่93อีก7งวดถึง100จะถึง100งวดนั้นเพื่อนนะสูตรนี้5 7 9 0ตัวไหนจะมาบนมาล่างเพื่อน ชอบตัวไหน ในเลข5เลขคี่มี3ตัวเลขคู่มันมีตัวเดียวเพื่อนชอบตัวไหน ไปชนหลักร้อยเราตัวไหนบ้างเพื่อนดูดิ นี่ไปชนหลักร้อยเราตัวหนึ่ง หลักร้อยเรามี ที่ผมถ่ายเพื่อนไปนะหลักร้อยมี1358หลักร้อย1358มันมี10หน่วยบ้างไหม เลขล่าง มีติดบ้างไหมเพื่อนมีติดสูตรของเพื่อนๆบ้างไหม ก็ดูเอา เดี๋ยวผมจะปรับ ลงให้ดูทั้งหมดเลยนะเพื่อนนะเราไปดูอีกสูตรหนึ่งอันนี้ได้7 นาทีแล้วเรื่องจะเวลาจะไม่ทัน ผมลอกไปแล้วเนี่ยเพื่อนนะเลข5เลข7เลข9เลข0ลอกไปใส่หน้า2หน้านั้นแล้วก็เอาอันนั้นเขียน ทุกงวดไหมเพื่อน เห็นทุกงวดไหม เพื่อนแคปเอาว่ามันเข้าทุกงวดไหม แคปเอาเพื่อนแคปเอา ได้ทุกงวดแล้วนะ ได้ทุกงวดแล้วเอามือออกไอเล็บเอฟดำ เพื่อนแคปเอานั้นเพื่อนนะตั้งให้ตรง ตั้งให้ตรง ประมาณนี้ไหม แคปแล้วผมจะเปิดหน้าอีกหน้าหนึ่งไปดูสูตรอีกสูตรหนึ่งนั้นเพื่อนนะเดินต่างกันอยู่งวดเดียว อันนั้นจะเดินมากกว่านี้สูตรงวดหนึ่งมั้งตามที่ดูอันนี้มันเลข393อันนั้นมัน94ไปดูสูตรนู้นนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวจะเอาอันนี้วางไว้ก่อน เนื้อไหนหรอ อันนี้ก็จะดูให้ดูตั้งแต่งวดที่70 71 72 73นั่นเพื่อนนะ ดูงวด73มา ดูงวด73นั้นเพื่อนนะ นี่งวดที่73นั้นเพื่อนนะงวดที่73แล้วผมจะขยายให้ดูอีกทีหนึ่งนั้นเพื่อนนะ งวดที่73ก็ วันนี้เข้า ได้ล่าง2ตัวได้บนหลักร้อยตัวเดียว หลักร้อยกับหลักสิบเลขตัวเดียวกัน มางวดถัดมาได้เลข บน เลข5เลขล่าง ไม่ได้วง ได้5ได้5เราก็ได้9เลขล่างไม่ได้นั้นเพื่อนออก0 0ไม่มีเลขล่างเลยได้9กับ2 9กับ2มาได้0 0บนหลักร้อยล่างได้2ได้1ได้3นั้นเพื่อนนะบนล่าง ได้3ได้4ได้1ล่างได้6ได้2ล่าง อันนี้ ได้5ล่างอย่างเดียวนั้นเพื่อนนะ5ล่างอย่างเดียว มานี่ได้3ตัวบน สูตรนี้ผมนั่งวงดูแล้วนั่นเพื่อนนะ จะเข้า3ตัวดีนั้นเพื่อนนะสูตรนี้จะเข้า3ตัวดี3ตัวก็เข้าบ่อยเห็นเพื่อนนี่4มันเลขตัวเดียวกันมันเลข2ตัวมันก็เข้า4 4 6ก็เข้า7 5 7ก็เข้า เข้า3ตัวนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวผม ลดลงให้เพื่อนดูอีกทีนึง ไปดูงวด ปัจจุบันนั้นเพื่อนนะ10 นาทีแล้ว เข้าบนเข้าล่าง 100% นั้นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมาติด4 2ไม่มีได้4บนอย่างเดียว งวดหน้านี่ เพื่อนว่าตัวไหนจะมา ตัวนี้ก็ไปชนเลขหลักร้อยเราเลข8นั้นเพื่อนนะ ไม่ใช่เลข8จะมาหลักร้อยเลยนั้นเพื่อนมีเลข8งวดที่ผ่านมาไอ้สูตรนั้นมันมีเลข5 อ่ะดู สูตรเมื่อกี้นี่ มี5สูตรนี้ตัวมันจะมาตรงไหนเพื่อนนี่เลข7เลข9ถ้า ชนกันไม่รู้จะมาไม่มานั้นเพื่อนนะมี9มี0ว่าเราไม่ได้จับโซนกัน2สูตร อ่ะเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนั้นเพื่อนนะ ลงให้เพื่อนดูทั้งหมดเลย สูตรมันเดินมายาว อันนี้ได้หมดนั้นเพื่อนนะ อันเพื่อนแคปเอาไปดู เอาไปดู เดี๋ยวผมจะ เพื่อนแคปเอาแล้วก็ เดี๋ยวผมจะลดลงไปดูตัวชนตัวนี่นั้นเพื่อนนะ เอามือออก เดี๋ยวทีนี้ผมจะ ปรับขึ้นมานะเพื่อนนะ ลมก็พัด ลมก็พัดลมก็พัด ไปดูตัวที่เราจะลงทุนเลยนั้นเพื่อนนะ ดูตัวที่เราจะลงทุนเลยงวดใหม่นี้ มีเลข 0เลข0มีเลข0เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9ต้องมา 100% เลยนะเพื่อนนะบนล่างต้องติดเลขบนล่างต้องติดกลุ่มนี้นะเพื่อนนะ เลขบนล่างต้องติดกลุ่มนี้ถ้าไม่ติดกลุ่มนี้ ต้องจับให้ติดนั้นเพื่อนนะทั้งบนทั้งล่างต้องให้จับให้ติด ถ้าสองสูตรนี้ชนก็จะมีเลข0กับเลข9ถ้าตัวชนไม่มาก็จะมี5กับ6กับ7กับ8เพื่อนก็เลือกเอาจะเป็นตัวไหน ผมก็ไม่รู้ตัวไหนจะมาหรอกเพื่อนผมก็คอย ทำตามสูตรให้เพื่อนไป93งวดผ่านไปนั้นเพื่อนนะ93งวดผ่านไปงวดหน้านี่งวดที่94เหลืออีก6งวด100งวด จะครบ100งวดเพื่อนก็ลองดูว่าจะมาตัวไหนบนล่างต้องติด บนล่างต้องติดนั้นเพื่อนนะ อ่ะเอาไปเป็นแนวทางกันเพื่อนอีกไม่กี่วันแล้ว อ่ะขอบคุณเพื่อนทุกคนครับสวัสดีครับ